พี่น้องกินข้าวนำกันมาเลยก้อยลอยเลือดครับแซ่บๆนี่ครับโอ้ยเป็นตาแซ่บครับ โอ้ มามาครับมาแซ่บเหมือนกัน โอ้มามึงครับนี่โอ้ แซ่บครับแซ่บครับ มาครับมาครับมากินของกันครับ มาเนี่ย เทียมครับกระเทียมนี่ แล้วก็แหน่ ครับมากินนำกันครับ วันนี้นี่ครับ เอาข้าวเหนียวบ้าน กองบักใหญ่นี่ โอ้ย มาเด้อมากินข้าวกันกันนี่ แซ่บๆครับ ตับก่อนนี่ครับตับ โอ้ สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด หาสอนกันครับ มาครับมากินนำกันครับ มาเด้อมากินลาบก้อยนำกันครับก้อยลอยเลือด ครับตับครับ แซ่บ โอ้ขมอำลำดีครับ คันแทนาครับ คันแทนา โอ้ ตับหวานครับ ตับหวาน สุดยอด สุดยอด โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับ แซ่บคัก ครับ ซดเลือดนำกัน โอ้ แมวก็คือครับ เสียงแมวเลยครับ เสียงแมวมันแรง เครื่องหลังคา
Happy gift is
สวัสดีครับ มากินนำกันนะครับเด้อ ก้อยลอยเลือดแซ่บๆ ครับ มาครับ มา แล้วครับ ขอบคุณที่มาชมมาติดตามนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องใหม่ครับ พ่อใหญ่เภา เต่าทองครับ เภา เต่าทอง ขอบคุณครับที่มาติดตามครับ แซ่บนำกันครับ